ใช่ราคาขึ้น
ถามจริงๆเสื้อแบบเวลาเราซื้อเสื้อวินเทจเยอะๆอย่างเงี้ยเคยมีตัวไหนที่ซื้อมาแล้วเจ้าของเขาตามมันไหม
เออมันเคยมีที่แบบผมสัมผัสได้ว่าแบบมีอะไรมาอยู่ในห้องแต่ผมก็ไม่ได้สนใจผมก็วิ่งผมรู้สึกว่าเขาอยู่มุมห้องเนี้ยผมก็วิ่งไปเตะมุมห้องเนี้ย
จะบอกว่า
แล้วบอกออกไป
เตะผีเหรอ
เออ
คนลักษณะแบบนี้ คนลักษณะแบบนี้น่าจะไม่กลัวผีแต่ผีน่าจะต้องกลัว
ไม่กลัว
เออ
มากกว่า
ผมก็วิ่งไปเตะมุมห้องเนี่ยผมรู้สึกได้เฮ้ยมีอะไรอยู่ตรงนี้วะแล้วแบบ
เขาก็เลยบอกยกกางเกงให้ก็ได้เอาไปเลย
แล้วผมก็แบบวิ่งไปเตะออกไปออกไปออกไปห้องกูก็ซื้อเองมึงออกไป อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง
ไม่ ทำไมถึงคิดว่าเป็นผีก่อนอ่ะกุกกุกกุกอยู่มุมห้องอ่ะ
มันสัมผัสได้ครับมันรู้สึก
ไม่จะ มองในความเป็นจริงก็คือเสื้อผ้ามึงเยอะขนาดนี้
ดึกดึก เออ
มีกุกกุกอยู่
อาจจะเป็น
เป็นกูกูก็นึกถึงแมงสาบก่อน
หมูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่แมงสาบเป็นคอนโดคอนโดไม่มีของผมไม่มีแมงสาบ
ใหญ่ๆ
ตะขาบหรือเปล่า
เต็มที่ก็จิ้งจกแต่จิ้งจกมันก็แค่
เมื่อความรู้สึกที่มันอยู่ตรงตรงมุมห้องมันเกิดเธอรู้สึก
เป็นเงาเงา
เออ
เออมันเป็นเงาเงาครับแล้วแบบว่าพอนอนแล้วมันก็ฝันแล้วมันก็เห็นมันอยู่มุมนี้แล้วเราก็แบบมึงมาทำไมวะห้องกูเอ๊ะ
อะไรอย่างเงี้ยป่ะ ก็เลยไปเตะๆมั่วๆเลย
แล้วมันก็รู้สึกแล้วเออแล้วมันก็แบบพอเข้าห้องมันก็ขนลุกอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็รำคาญ
เออ แต่เขาไม่ได้ทำอะไรเราใช่ไหม
ไม่ทำอะไรเลยเขาก็นั่งอยู่เฉยๆของเขาอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็บอกว่า นั่งอยู่มุมของเขาอะ
เราเลี้ยงผีหรือเปล่า
เออ
ทุกวันนี้เขายังอยู่ไหม
ออกไปแล้วโดนเตะ
ไม่คิดว่า
เพราะว่าโดนเตะวันนั้น
โดนเตะออกไปแล้ว
ผีโดนบูลลี่อ่ะเออดูสิ
เออแบบอย่ามายุ่งคือมันเหมือนไม่ใช่ผีมันเหมือนแบบเป็นพวกสัมภเวสีอะครับที่
ที่มากับเสื้อเหรอ
มาจากอะไรก็ไม่รู้ครับ
อ๋อบางทีอาจจะตามมา
แถวแถวบ้านก็คือเรียกสัมภเวสีว่าผี
เออ
เออ
เหมือนกันแหละ
แล้วผมก็แบบให้ให้
เออ ใช่ใช่
ไม่
แถวบ้าน
แถวบ้านเออ
แถวบ้านกูก็เรียกอย่างนั้น
เรียกว่าผีนั่นแหละ
แต่ประเด็นคือทำไมเจ้าที่คอนโดเขายอมให้เข้ามาด้วย
สัมภเวสีคือผีนะ
เออเพราะว่าเราไม่ได้ไม่เหมือนแบบเราไม่ยังยังไม่ได้ไปไหว้ตอนนั้นยังไม่ได้ไปไหว้แล้วเรา
เออ เออเออเออ ไม่แล้วตอนไล่เราไม่ห่วงเหรอว่าผีเขาก็มีเพื่อนมีฝูงเหมือนกันนะ
เรื่องของเขา
เขาก็ลุมเราทำไง
ไม่เราให้
เออ
อ่ะ
พ่อเราพ่อเรามาดูครับให้พ่อเรามาดูพ่อเราก็บอกว่าเออก็เนี่ยเดี๋ยวเอาท้าวเวสสุวรรณมาไว้ให้ไล่อะไรอย่างงี้แล้วเราก็แต่ก่อนท้าวเวสสุวรรณมาเจอท้าวออฟเลยก่อนแล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เออ
ก็คือเรียกพ่อมาดูก็คือพ่อบอกว่าเออ
ไม่รู้ไปเพราะเท้าไหน
เออไม่รู้เท้าไหนเหมือนกันครับ
เรียก เรียกพ่อพ่อก็แนะนำบอกก็ต้องมีพระสักองค์แล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ขายคอนโดต่อไป
เออก็เลยแบบ
ก็เลยซื้อพระมา
เรือเรือมาอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ตอนนี้โอเคละไม่มีละทุกอย่างโล่งโปร่งสบายโดนเตะ
เดี๋ยวนี้สบายแล้ว เหรอ
ครับ
คนนี้เนี่ยเป็นคนสองคนนี้ได้ลงทุนกับเรื่องนี้